สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องลักกันวันตาย เรื่องราวของพนักงานธนาคารสองคน ที่คนหนึ่งก็อยากมีเงินไปจ่ายใต้โต๊ะให้ลูกที่โรงเรียน เพื่อที่ลูกจะได้เข้าเรียนโรงเรียนอินเตอร์ แถมเขายังต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายทั้งหมดในบ้าน ส่วนอีกคนก็อยากได้เงินไปให้พวกนักเลง เพราะว่าโดนรีดไถ สุดท้ายก็ได้แอบขโมยเงินในบัญชีของคนตุย พวกเขาจะได้เงินออกมาไหม เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่บ้านหลังหนึ่งที่มีคุณป้าสูงวัยนอนตุยอยู่กลางบ้านแบบไม่มีใครรู้ จนร่างของเธอกลายเป็นอาหารแมวที่บ้านไปแล้ว 3 ปีต่อมาพอหนุ่มพนักงานธนาคารคนนี้ เขาชื่อว่าโต แล้ววันนี้ที่ธนาคารก็มีเลี้ยงส่งพี่เชน ที่เป็นพนักงานรุ่นแรก เขาโดนไล่ออกเพราะผลการประเมินจาก AI ไม่ให้ผ่าน และน้องพนักงานรุ่นใหม่ไฟแรงคนนี้ เขาชื่อว่าเพชรถ้าลองสังเกตดีๆ ที่แขนของเขาจะมีแผลเต็มไปหมด หลังจากที่เพชรกับโตทำงานกันเสร็จก็ออกมาร่วมสนุกด้านนอก พี่เชนก็พูดความในใจทั้งหมดออกมา และต่อว่าวุฒิหัวหน้าที่เป็นรุ่นน้อง เพราะว่าใช้ AI มาประเมินการทำงาน AI ไม่เคยเห็นเวลาเขากลับดึกๆ และ AI ก็ไม่เคยเห็นเวลาที่ลูกค้าวิ่งเข้ามาหาเขา เขาเป็นพนักงานอาวุโสก็เลยทำคอมไม่ถนัด AI ก็เลยประเมินว่าไม่ผ่านเกณฑ์ พี่เชนยิ่งพูดก็ยิ่งโมโห ยิ่งของขึ้น เขวี้ยงจอทีวีตรงนั้นแตกไปหมด ก่อนไปพี่เชนก็ให้บัตรกดเงินไว้กับโต และบอกให้ไปกดออกมาจ่ายทีวีที่เขาทำแตกด้วย ตัดมาที่บ้านของโต แฟนสาวของเขาชื่อว่าจ๋าและลูกสาวของเขาชื่อว่าสโน พอโตมาถึงบ้านจ๋าก็สั่งให้เอาแท็ก GPS ที่ใช้ตามตัวลูกเอาไปใส่ไว้ในกระเป๋าเรียนลูก ก่อนเข้าไปหาลูกจ๋าก็ให้โตฉีดแอลกอฮอล์จนทั่วตัว และที่ทั้งคู่ประคบประหงมลูกขนาดนี้เพราะกว่าเขาจะมีลูกได้มันยากเย็นมากๆ ฉีดยาแล้วฉีดยาอีก กว่าจะมีลูกได้หนึ่งคน พวกเขาพยายามเลือกสิ่งดีๆให้กับลูก ทั้งสังคมและโรงเรียน และด้วยความที่ต้องส่งลูกเรียนโรงเรียนอินเตอร์ เขาก็ต้องหาเงินเป็นล้านเพื่อจ่ายใต้โต๊ะให้ลูก โดยที่โรงเรียนที่เขาอยากให้ลูกเข้านั้น นับอันดับจากการบริจาคให้กับโรงเรียน แถมจ่ายังให้ลูกคอยหาหมอเพราะกลัวลูกไม่สูง มีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกเป็นแสนต่อเดือน ตัดมาที่เพชรมางานศพของพ่อเพื่อน เขาก็เห็นว่าเจ้าหนี้พ่อเพื่อนมาขนข้าวขนของในบ้าน ทวงหนี้พ่อที่เพื่อนไม่เคยรับรู้เลย ระหว่างนั้นเองก็มีเจ้าหนี้อีกกลุ่มเข้ามา เพชรก็เลยจัดการเดินเข้าไปยุ ให้เจ้าหนี้ทั้งสองฝั่งตีกันเองจะได้ลืมเรื่องทวงหนี้ไป หลังจากทุกอย่างสงบลงแล้ว เพชรก็มานั่งคุยกับเพื่อน เพื่อนก็เครียดเพราะว่าก่อนพ่อตายไม่เคยบอกอะไรเขาเลย เงินเก็บอยู่ไหนก็ไม่เคยรู้ เพชรก็ว่าแม่เขาก็เหมือนกัน ก่อนตุยก็ไม่บอกอะไรเลยว่ามีสมบัติอะไรบ้าง เขาเลยอาสาจะไปดูที่ธนาคารให้ ว่าพ่อเพื่อนฝากเงินไว้บ้างไหม วันต่อมาเพชรก็ดูให้เพื่อนตามที่รับปากแต่ก็ไม่เจอชื่อของพ่อเพื่อนอยู่ๆเหมือนเพชรคิดอะไรได้เขาเข้าระบบแล้วค้นหาชื่อถนอมจิตจิตดีและระบบก็ขึ้นว่าสถานะบัญชีไม่เคลื่อนไหวมานานแล้วแถมยังมีเงินอยู่ในบัญชีถึง30ล้านบาทตอนมืดโตนั่งทำงานจนดึกวุฒิที่เป็นผู้จัดการธนาคารก็เอางานเข้ามาให้โตทำจริงๆแล้ววุฒิคือหัวหน้าที่ทำงานแทบไม่เป็นเลยใช้แต่ลูกน้องทำให้สักพักเพชรเข้ามาหาโตก็เลยช่วยโตทำงานพอเห็นว่าเป็นงานของวุฒิก็บ่นใหญ่ที่เอาเปรียบลูกน้องแบบนี้มาทำงานก็สายงานก็ไม่ทำและเพชรก็บ่นเรื่องงานที่ต้องทำงานหนักระบบ AI มองไม่เห็นแต่ดันเอา AI มาประเมินโตทำงานหนักแทบตายวุฒิกลับได้ตำแหน่งหัวหน้าไปซะงั้นอยู่ๆเพชรก็เข้าไปดูไฟล์ประเมินก็เห็นว่าปีนี้ไม่มีโบนัสแถมโตยังโดนประเมินต่ำกว่าเกณฑ์อีกด้วยเพชรพูดเรื่องที่แม่เขาตุยแม่ไม่บอกเลยว่าเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหนบ้างและยังมีอีกหลายคนที่พ่อแม่ตุยแต่ไม่รู้ว่ามีเงินอยู่ในธนาคารยิ่งนานเข้าเงินก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆคนที่ได้ผลประโยชน์ก็คือธนาคารเองเพชรพูดชวนให้โตร่วมมือกับเขาให้เอาเงินจากบัญชีที่ไม่เคลื่อนไหวออกมาใช้โตก็ไม่ยอมเอาด้วยแล้วว่าเพชรที่มาชวนเขาแบบนี้ไม่ใช่เพราะเพชรหวังดีแต่ที่ชวนเพราะเขาเป็นรองผู้จัดการที่สามารถปลดล็อกบัญชีให้กลับมาเคลื่อนไหวได้เพชรก็เลยว่าเขาชวนเพราะเขารู้ว่าโตต้องใช้เงินต่างหากถ้าสุดท้ายโตโดนไล่ออกเหมือนกับพี่เชนโตก็จะไม่ได้อะไรเลยเงินก้อนนี้ก็ไม่ใช่เงินของธนาคารพอๆกับที่ไม่ใช่เงินของเราโตเลยว่าทำแบบนี้ติดคุกได้เลยนะเพชรเลยว่าติดคุกก็ต้องมีเจ้าทุกข์ถ้าเจ้าทุกข์ตุยไปแล้วใครจะมาฟ้องโตก็ว่าคนตุยไปแล้วฟ้องไม่ได้แต่ญาติของเขาฟ้องได้จะรู้ได้ไงว่าใครมีญาติหรือไม่มีเพชรก็เลยพูดถึงป้าจิตป้าที่มาฝากเงินธนาคารบ่อยๆเธอตุยไป3 ปีแล้วไม่ต้องกลัวคนมาฟ้องเพราะจากที่ป้าจิตมาธนาคารป้าไม่มีลูกหลานสอนใช้แอปและเพชรก็เปิดเงินบัญชีของป้าจิตให้โตดูโตถึงกับตกใจว่าป้าทำงานอะไรทำไมมีตั้ง30 ล้านเพชรที่รู้ว่าตอนนี้โตหาเงินไปจ่ายค่าเทอมกับค่าใต้โต๊ะให้ลูกอยู่ก็พูดกล่อมใหญ่เลยระหว่างที่ทั้งสองคนเถียงกันอยู่นั้นก็ได้ยินเสียงดังโครมมาจากด้านนอกเลยพากันออกไปดูก็ต้องแทบช็อกเพราะสิ่งที่หล่นลงมาคือร่างของพี่เชนนั่นเองเขาเครียดจากการที่โดนไล่ออกหลังจากงานศพของพี่เชนจบไปโตก็เครียดต่อเพราะตอนนี้อันดับการบริจาคเงินใต้โต๊ะของลูกยังไม่ติด1 ใน 10เลยวันต่อมาที่ธนาคารโตก็เอาแต่นั่งดูยอดเงินของป้าจิตสักพักลูกค้ารายใหญ่ก็เข้ามาโตก็เรียกลูกค้าเข้าไปนั่งคุยในห้องของเขาเขาคุยกับลูกค้าไปมือก็กดปลดล็อกบัญชีป้าจิตไปด้วยเพื่อไม่ให้ใครสงสัยว่าแอบทำอะไรอยู่พอถ้าดูจากกล้องจะเห็นว่าเขากดหาข้อมูลให้ลูกค้าหลังจากที่ปลดล็อกเสร็จโตก็ส่งข้อความไปบอกเพชรที่อยู่ด้านนอกว่าปลดล็อกบัญชีแล้วให้เพชรค่อยๆทยอยเอาเงินออกมาแต่เพชรก็ว่าตำแหน่งของเขาเอาออกได้ทีละแสนส่วนโตได้ครั้งละ10 ล้านให้โตเอาออกมาเองเลยวุฒิไม่ค่อยทำงานตรวจจับไม่ได้หรอกโตก็เลยว่าไม่ให้ประมาทให้เอาออกมาทีละน้อยๆก่อนตัดมาที่ตอนมืดระหว่างที่เพชรขับมอไซค์กำลังจะกลับบ้านเขาถูกคนดักลุมจนแทบลุกไม่ขึ้น ตอนเช้าเขาได้โทรหาโตทันทีว่าให้เอาเงินออกมาเลยเขารีบใช้เงินแล้วรอบนี้เขาขอเงินเยอะหน่อยนะโตเลยว่าปกติจะมีเมลแจ้งเตือนการปลดล็อกไปที่ผู้จัดการเขาขอดูก่อนว่าวุฒิจะรู้ไหมเขารีบใช้เงินเหมือนกันโตมาถึงธนาคารก็รีบเข้าไปหาวุฒิทันทีและทำเป็นคุยเรื่องงานที่วุฒิฝากให้ทำอยู่ๆวุฒิก็ทำหน้าเครียดและบอกให้โตนั่งลงทำเอาหัวใจโตแทบหยุดเต้นแต่แล้ววุฒิก็แค่จับได้ว่าเขาดูไฟล์โบนัสและผลการประเมินก่อนวุฒิก็ไม่ได้ทำโทษอะไรเพราะว่าคิดว่าโตช่วยงานเขาเป็นประจำพูดจบก็ฝากให้โตทำงานต่อก่อนจะเดินยิ้มออกไปพอวุฒิกลับไปโตก็รีบเข้าไปที่เมลของวุฒิและลบไฟล์แจ้งเตือนการปลดล็อกบัญชีทันทีพร้อมกับรายงานเพชรตอนมืดหลังธนาคารปิดพวกเขาก็เริ่มรูดบัตรบัญชีของป้าจิตและทำการเบิกเงินออกมา4 ล้านบาทโดยที่ให้เพชรเอาเงินใส่กระเป๋าออกมาจากธนาคารตัดมาที่เสี่ยสุดโหดคนนี้เขาคือกำนันหมูเขากับลูกน้องกำลังพาคนที่โกงเงินไปจัดการที่กลางป่าหลังจากภารกิจเสร็จสิ้นก็พากันกลับและคนขับรถของกำนันหมูคนนี้เขาชื่อว่าวอดก้าเป็นมือขวาของกำนันหมูระหว่างทางกำนันก็พูดถึงเงินเก็บของเขาว่าเขาเคยเก็บเงินไว้กับบัญชีของแม่บ้านเป็นจำนวนเงิน30 ล้านบาทแต่แม่บ้านก็เอาหนีไปส่งคนไปตามหาหลายปีก็ไม่เจอจนเพิ่งมารู้ว่าแม่บ้านคนนั้นตุยไปแล้วและแม่บ้านก็มีลูกสาวแต่ลูกสาวคงยังไม่รู้เรื่องเงินถ้ารู้คงถอนไปหมดแล้วพอเล่าจบปุ๊บวอดก้าก็จัดการสังหารกำนันหมูด้วยไฟตรงนั้นทันทีกลับมาที่เพชรเอาเงินมาแบ่งกับโตตามจุดที่นัดกันไว้โตเอาเงินเก็บใส่กระเป๋ากีตาร์เพื่อไม่ให้คนสงสัยตัดมาที่โตกลับมาถึงบ้านจ๋าก็บอกว่าจะจ้างคนมาฉีดยากำจัดแมลงเพราะลูกแพ้และแม่แม่เพื่อนที่โรงเรียนเก่าก็ชวนไปเที่ยวเกาหลีเธอต้องไปเพื่อ connection ของลูกไม่พอยังถามถึงค่าเล่าเรียนของลูกอีกเงินต้องหาให้ได้ไว้ทั้งหมด15 ล้านโดยที่จ๋าสั่งโตไว้ว่าต่อไปนี้จะเจ็บจะป่วยจะตุยไม่ได้ปากพูดไปมือก็หยิบโทรศัพท์โตมาโอนเงินไปด้วยทางด้านเพชรเขาเอาเงินไปให้เพื่อนส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเก็บไว้และที่เหลือก็เอาไปใช้หนี้ให้กลุ่มมาเฟียค่าที่เขาไปชนรถหรูจนสีถลอกก่อนจะเดินเข้าไปเพชรก็ถีบรถหรูไปหนึ่งทีด้วยความโมโหและพ่อฟันเหล็กคนนี้เขาชื่อว่าเสกเป็นหัวหน้าใหญ่ของที่นี่มาถึงเพชรก็โยนเงินให้700,000แต่เสกก็ไม่ยอมบอกว่าค่ารถเขา700,000ประตูยังไม่ได้เลยช่างเช็คมาแล้วว่าเครื่องลวนเพชรต้องจ่ายให้เยอะกว่านี้เพชรก็ไม่ยอมเพราะเขาชนท้ายเครื่องจะลวนได้ยังไงเพชรเอาอาวุธที่พกขึ้นมาป้องกันตัวเพราะรู้ว่าตัวเองกำลังจะโดนพร้อมกับเสกที่สั่งให้ลูกน้องจับตัวเพชรเอาไว้เสกบอกว่าเพชรหาเงินมาได้ไวเขาชอบให้ลูกน้องเอาโทรศัพท์ของเพชรออกมาพร้อมกับดึงอาวุธที่มือเพชรไปเสกบอกว่าคนจะพกตัวนี้ได้ไม่ทำกับข้าวก็ต้องเอาไว้จัดการคนถามว่าเพชรพกมาแบบนี้จะทำอะไรพูดพร้อมกับปาดไปที่แขนของเพชรเป็นแนวยาวจนเพชรร้องด้วยความเจ็บปวดจนเสียงหลงและแผลที่แขนของเขาที่เราเห็นตั้งแต่ตอนแรกก็คือฝีมือของเสกนั่นเองเขาทำแบบนี้ทุกครั้งที่รีดไถเงินจากเพชรเช้าวันต่อมาโตเอาเงินมาจ่ายให้กับโรงเรียนของลูกตอนมืดเขาก็เผาบ้านกระดาษทำบุญไปให้ป้าจิตเป็นการขอบคุณระหว่างนั้นเองเพชรก็โทรเข้ามาขอเงินเพิ่ม1 ล้านโตก็กลัวว่าจะโดนจับได้ให้เพชรไปหาที่อื่นก่อนเขาไม่ให้เพชรยุ่งกับเงินแล้ว หลังจากนั้นโตก็ขับไปตามทางเรื่อยๆ จนเจอเด็กสาวคนหนึ่ง เขาเข้าไปหาเธอและขอชื่อไปเปิดบัญชี เขาจะให้ค่าจ้าง 10,000 งานจบก็ไม่ต้องเจอกันอีก เด็กสาวก็ยอมทำเพราะเงิน โตพาเด็กสาวไปที่บนรถ แล้วก็เปิดบัญชีผ่านแอป พอเปิดเสร็จโตก็ขู่ว่าอย่าโกงเงินเขานะ เขารู้ว่าบ้านอยู่ไหนเขาตามไปแน่ เด็กสาวก็เลยรีบวิ่งลงรถไป หลังจากนั้นโตก็รีบเอาเงินไปใส่บัญชีของเด็กสาวไว้ เป็นจำนวน 988,000 บาท ตัดมาที่แม่สาวคนนี้ ทุกคนเรียกเธอว่าหมอเข็ม เธอทำอาชีพรับทำหน้าเติมน้ำยาลงหน้าแบบไม่มีใบอนุญาต หลังจากที่เข็มส่งลูกค้าเสร็จ วอดกาก็เข้าไปหาเข็ม แล้วบอกกับเข็มเรื่องแม่ แม่ของเข็มก็คือป้าจิตนั่นเอง วอดกาบอกเรื่องเงินในบัญชี 30 ล้าน ว่าป้าจิตขโมยเงินแล้วหนีไป แต่เข็มก็ไม่สนใจเพราะแม่เธอเอาเธอไปทิ้งไว้กับป้าตั้งแต่เด็ก วอดกาก็ส่งรูปป้าจิตที่อุ้มเข็มตอนเกิดให้เข็มดู และบอกว่าป้าจิตตุยไปนานแล้ว คนที่จะเอาเงินออกจากบัญชีได้ก็คือเข็มคนเดียวเท่านั้น เข็มพอได้ยินว่าแม่ตุยก็สตันไปแป๊บหนึ่ง ก่อนจะบ่นว่าตอนอยู่ไม่เคยสนใจ ตุยไปยังเอาปัญหามาให้เธออีก เข็มดูรูปแม่บอกว่าหน้าตาเป็นแบบนี้เองเหรอ เธอจำหน้าไม่ได้เลย เข็มก็เลยยอมที่จะเอาเงินออกให้ เพราะเธอไม่ได้คิดอยากจะได้เงินของแม่อยู่แล้ว ตัดมาที่โตพาลูกมาวันรายงานตัว เขาบริจาคเงินใต้โต๊ะให้โรงเรียนจนลูกติดอันดับได้เข้าเรียน ระหว่างที่โตดีใจกับลูกอยู่นั้น อยู่ๆก็มีข้อความแจ้งเตือนว่าเด็กสาวที่เขาให้เปิดบัญชี แอบกดเงินไปหมดบัญชีเลย โตไม่รอช้ารีบขับรถมาที่บ้านของเด็กสาวทันที พอเจอก็เห็นเด็กสาวนั่งเล่นอยู่กับเพื่อนหัวเราะปาร์ตี้เฮฮากันสนุกสนาน โตเลยเดินเข้าไปถามว่าขโมยเงินเขาหรอ เด็กสาวก็พูดหน้าตาเฉยว่าบัญชีของเธอ เงินในบัญชีก็ต้องเป็นของเธอสิ โตโมโหจะเข้าไปซัด แต่โดนเพื่อนของเด็กสาวซัดกลับ และขู่ไม่ให้มายุ่งกับเด็กสาวอีก โตก็ได้แต่หงุดหงิดกลับบ้านไป กลับมาที่เข็ม เธอนั่งรถมากับวอดกา ระหว่างทางเธอก็บ่นแม่ว่าเป็นแม่ที่แย่ แต่ไม่คิดว่าจะแย่ขนาดขโมยเงินคนอื่น เข็มบอกวอดก้าว่าถ้าได้เงินออกมาแล้ว เธอขอไปหาเจ้าของเงินด้วย เธออยากขอโทษที่แม่ทำให้เดือดร้อน ตัดมาที่โตเขาเปิดดูบัญชีของป้าจิก็พบว่าเพชรได้ทยอยถอนเงินไปทีละแสนจนครบล้าน โตเริ่มนั่งตูดไม่ติดเก้าอี้ อยู่ๆเขาก็โทรหาพนักงานในห้องเก็บเงิน ว่าลูกค้าจะขอถอนเงิน 25 ล้านตอนนี้ ให้เช็คยอดให้หน่อย พนักงานก็ว่าเงินในบัญชีมีไม่พอ โตเลยบอกให้เช็คตามรถขนเงินดู พนักงานเลยว่าจะถอนทั้งหมด 25 ล้าน จะต้องแจ้งวุฒิก่อน โตเลยว่าให้เบิกเป็น 3 รอบ เดี๋ยวเขาจัดการเอง พูดจบก็ทำเนียนเหมือนเดิม โดยการเรียกลูกค้าให้เข้ามานั่งในห้อง ตอนมืดหลังจากที่โตทำการถอนเงินทั้งหมดได้ เขาก็รีบไปที่เครื่องวุฒิเพื่อดูเมลแจ้งเตือนว่าถอนเงิน พอเปิดเข้าไปในเมลเท่านั้นแหละ เมลแจ้งเตือนการเบิกเงินบัญชีของป้าจิต 25 ล้าน มันถูกเปิดดูไปแล้ว โตรีบเอาเงินที่เขาแอบไว้ในกระเป๋ากีตาร์กำลังจะหนีออกจากธนาคาร แต่ดันเจอวุฒิมาดักไว้ วุฒิบอกว่าเขาเจอบัญชีที่ไม่เคลื่อนไหว ถูกปลดล็อกโดยโต และทยอยถอนออกมาโดยเพชร รายการล่าสุดคือ 25 ล้าน วุฒิถามว่าเงินอยู่ในกระเป๋านี้ใช่ไหม โตได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับอ่อนแรงที่โดนจับได้โตบอกว่าเขาเอาเงินไปจ่ายค่าเรียนลูกเป็นพนักงานดีเด่นแล้วได้อะไรไม่นานบริษัทก็ไล่เขาออกเหมือนกับที่ทำกับพี่เชนถ้าเขาตกงานลูกต้องออกจากโรงเรียนวุฒิเลยว่าเรียนแพงไม่ได้ก็ให้เรียนโรงเรียนรัฐบาลสิดีๆมีตั้งเยอะโตก็ยืนยันว่าเขาจะให้ลูกเรียนโรงเรียนนี้เงินนี้ไม่ได้เป็นของใครเจ้าของเงินก็ตุยไปแล้วญาติไม่มีเงินเลยถูกทิ้งไว้เฉยๆไม่มีใครเป็นเจ้าของเงินทั้งนั้นโตเลยชวนวุฒิให้มาร่วมมือกันให้เอาเงินไปเลยครึ่งนึงหรือ 70-30 ก็ได้แต่วุฒิก็ไม่เอาด้วยเขาบอกว่าเห็นแก่ลูกโตที่ยังเล็กให้โตทิ้งเงินนี้เอาไว้และเอาเงินที่เหลือมาคืนให้หมดเขาจะไม่รายงานเรื่องนี้และสักพักก็ให้โตไปลาออกเอาเองโตก็เลยต้องยอมทิ้งเงินและเดินออกมาด้วยตัวเปล่าโตมาที่รถโทรหาเพชรแล้วบอกให้เตรียมเงินไว้เขาจะไปเอาระหว่างนั้นเองเขาก็มองไปเห็นวุฒิที่กำลังเอาเงิน25 ล้านมาเก็บไว้ที่ตัวเองไม่ได้เก็บเข้าธนาคารเหมือนที่บอกโตโมโหจนเลือดขึ้นหน้าที่วุฒิโกงเขาก่อนจะขับรถตาม location ที่เพชรส่งมาตัดมาที่โตมาที่หลังของเสกมาถึงก็โดนลูกน้องเสกจับตัวเอาไว้เพชรถูกจับตัวไว้ที่นี่เหมือนกันเสกรู้ว่าโตเอาเงินออกจากบัญชีคนตุยได้เขาจะให้โตทำให้เขาโตเลยว่าโง่หรอทำแบบนั้นไปก็โดนจับได้เสกก็ไม่พอใจซัดโตไม่ยั้งโตบอกไม่ยอมทำเขาก็ซัดเอาซัดเอาโตเลยว่าบัญชีที่ทำได้คือบัญชีที่ไม่เคลื่อนไหวเจ้าของบัญชีต้องตุยแล้วและไม่มีญาติด้วยเสกเลยว่างั้นให้เอาเงินบัญชีที่เหลือมาให้เขาเขารู้ว่ามีอยู่20 ล้านโตเลยว่าไม่มีแล้วผู้จัดการเขาจับได้และเอาเงินไปเองหมดแล้วเสกก็ไม่รอช้าอยากได้เงินที่ไม่เกี่ยวกับตัวเองจัดเลยเลยพาลูกน้องไปจัดการวุฒิวุฒิเห็นโตเข้ามาก็ด่าใหญ่บอกว่าเขาจะไล่ออกจะจับโตกับพวกเสกเข้าคุกจับเมียโตด้วยลูกโตก็ต้องออกจากโรงเรียนโตที่ทนฟังไม่ได้จะเข้าไปซัดหน้าทันใดนั้นเองเสกก็สวบเข้าที่คอของวุฒิจนนิ่งคาที่ไปเลยพอลูกน้องหาเงินเจอเสกก็เลยจะกลับก่อนกลับเขาบอกกับโตว่าเดือนหน้าให้เอาเงินมาให้เขาแบบนี้อีกไม่งั้นโตโดนแน่ๆหลังจากเสกกลับไปโตก็ได้สติและเอาตัววุฒิไปซ่อนในตู้เย็นบอกให้เพชรเปิดแอร์แรงๆเอาไว้และทำความสะอาดบ้านให้หมดไม่ให้เหลือร่องรอยเพชรก็ว่าต้องแจ้งตำรวจแล้วโตเลยว่าตำรวจมาก็มีแค่เราสองคนที่ขโมยเงินป้าจิตกับผู้จัดการธนาคารที่ตุยคิดว่าจะรอดหรอคนอย่างวุฒิหายไปก็ไม่มีใครรู้หรอกโตเอามือถือวุฒิออกมาปลดล็อกและพิมพ์เข้าไปในกลุ่มธนาคารว่าลา1 อาทิตย์มีอะไรให้โตจัดการไปก่อนโตบอกเพชรว่าไหนๆก็เสี่ยงโดนจับอยู่แล้วเขาขอจะไปเอาเงินก้อนนั้นคืนมาหลังจากนั้นทั้งสองคนก็แยกย้ายเพชรตอนนี้เหมือนสติหลุดเขาขับรถไม่รู้เลนไหนเป็นเลนไหนโชคดีที่ไม่ถูกรถชนเข้าส่วนโตก็ขับรถมานั่งร้องไห้อยู่ที่ธนาคารตัดมาที่โตกลับมาบ้านมาถึงจ๋าก็สาธยายเรื่องที่ต้องใช้เงินให้โตฟังทั้งต้องไปงานวันเกิดเพื่อนลูกสมัครเรียนดนตรีและภาษาให้กับลูกและที่โรงเรียนก็ทวงค่าเทอมมาอีกแล้วจ๋าก็เอาแต่พูดพูดพูดและกดโอนเงินเข้าบัญชีตัวเอง จ๋าเห็นเงินในบัญชีโตไม่ลดเลย ก็ถามว่าเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าเข้าเรียนลูก โตก็ว่าโบนัสจ๋าก็สงสัยว่าโบนัสมาออกอะไรตอนนี้ โตที่ตอนนี้เขามืดแปดด้านกำลังเจอปัญหาใหญ่อยู่ ก็หงุดหงิดใส่จ๋าและบอกว่าจ๋าเปิดดูบัญชีเขาทุกวัน คิดว่าเขาจะเอาเงินมาจากไหนอีก จ๋าเลยถามโตว่าที่ให้ทุกเดือนคือพอหรอ ค่าของเล่นค่ากินเขาก็ออกเองไม่ได้เบิกทุกอย่าง หรือจะให้เขากลับไปทำงานไหม โตเป็นคนบอกเธอเองว่าให้ออกจากงานมาดูลูกจ๋าบอกให้โตลองสลับหน้าที่กันดู ให้ลองมาเลี้ยงลูกส่งลูกไปเรียน มาเจอพ่อแม่เพื่อนลูกเองดูบ้างจะได้เข้าใจ ว่าโตไม่รู้หรอกว่าเธอเสียสละเพื่อโตกับลูกแค่ไหน โตเลยพูดกลับบ้างว่าจ๋าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเสียสละแค่ไหนเพื่อจ๋ากับลูก พูดจบโตก็เดินหนีออกไป เช้าวันต่อมาเข็มมาถึงธนาคาร ก็เดินเข้ามาบอกเพชรว่าจะขอเบิกเงินของป้าจิตเธอเป็นลูก พร้อมกับให้บัตรประชาชนเป็นหลักฐานเพชรรีบเข้าไปบอกโตทันที โตเลยออกมาคุยเอง บอกว่าแค่บัตรใช้เป็นหลักฐานไม่ได้ เข็มต้องไปที่ศาลเพื่อให้ศาลแต่งตั้ง เป็นผู้จัดการมรดกของแม่ ถึงจะเบิกเงินออกไปได้ วอดกาที่เห็นว่าถอนเงินไม่ได้ก็รีบเข้ามาถาม เข็มก็เลยขอให้ตรวจเงินในบัญชีหน่อยว่ายังมีอยู่ไหม แต่โตก็ไม่ให้ดู อ้างว่าเป็นความลับของลูกค้า วอดกาก็เลยหยิบใบเกิดของเข็มออกมา เข็มถึงกับตกใจว่าทำไมวอดกามีใบเกิดเธอด้วยเพชรก็เลยทำเป็นโมโห และบอกว่าหลักฐานที่มีมันไม่พอให้ไปติดต่อศาลมาก่อน พูดจบก็เดินหนีออกไป หลังจากที่เข็มออกไปแล้ว โตก็ให้เพชรไปตามดูว่าเข็มกับวอดก้าคือใคร ด้านนอกเข็มถามวอดก้าทันทีว่าเอาใบเกิดเธอมาได้ยังไง วอดก้าก็ว่าเขาเอามาจากแม่เลี้ยงของเข็ม ไม่งั้นเขาจะรู้ที่อยู่เข็มได้ยังไง เข็มที่รู้สึกว่าวอดก้าลุกล้ำเธอเกินไปแล้ว และก็โกรธบอกวอดก้าว่าให้ไปบอกเจ้าของเงินว่าเธอเอาเงินออกมาให้ไม่ได้แล้วพูดจบก็เดินหนี วอดก้าก็เดินตามไม่หยุด เข็มก็เลยวิ่งหนี วอดก้ากำลังจะจัดการเธอ เพชรที่ขับมอไซค์ผ่านมาก็พุ่งเข้าไปชนวอดก้าซะกระเด็น แต่วอดก้าก็อึดลุกขึ้นมาซัดเพชรได้อีก ทั้งสองคนต่อสู้กันไปมา เข็มได้จังหวะก็เลยเอาเข็มฉีดยาที่เธอพกมา ปักไปที่หัวไหล่ของวอดก้า แล้วก็ตีซ้ำตีซ้ำ เพชรลุกขึ้นมาได้ก็รีบเอามอไซค์พาเข็มหนีออกไป กลับมาที่โตเขามาถึงบ้าน ก็บอกกับจ๋าว่าให้เก็บข้าวของและพาลูกไปจากที่นี่ก่อน จ๋าก็ไม่เข้าใจว่าทำไม แต่พอโตเริ่มพูดเสียงจริงจัง จ๋าก็รู้แล้วว่าต้องมีเรื่องอะไรแน่ๆ โตพาจ๋ากับลูกขึ้นรถมา จ๋าก็เริ่มใจไม่ดี จ๋าบอกกับโตว่าถ้าจบเรื่องแล้วให้เล่าเรื่องทั้งหมดให้เธอฟัง และจ๋าก็ร้องไห้กอดลาโต กลับมาที่เพชร พาเข็มมานั่งคุยในร้านนั่งดื่ม เข็มก็เล่าเรื่องแม่ให้ฟัง ว่าแม่เคยโทรหาเธอครั้งหนึ่ง แม่มีเงินให้เธอก้อนหนึ่ง เพราะอยากจะไถ่โทษที่ทิ้งเข็มไปตอนที่เธอท้องไม่พร้อม และเธออยากให้เข็มมาเจอที่พัทยา แต่เข็มก็ไม่รับและบล็อกเบอร์แม่ไปเลย เพชรเลยบอกว่าแม่ของเข็มอยู่คนเดียว ตอนที่ตุยก็ไม่มีใครรู้ เป็นเดือนกว่าจะมีคนไปเจอ ตอนที่โทรหาเข็มแม่คงเหงามาก เข็มก็ว่าให้ช่างมันเถอะเธอจะกลับบ้านพรุ่งนี้แล้ว แต่เพชรก็เป็นห่วงพอวอดก้ารู้บ้านเข็มแล้ว เข็มก็เลยบอกให้ไปแจ้งความ เพชรก็โทรบอกโตว่าเข็มเป็นลูกป้าจิตจริง ๆ เขาช่วยเข็มมาจากวอดก้า โตก็เลยว่าเพชรว่าทำไมไม่จัดการเข็ม ถ้าเข็มได้ใบมรดกมาทุกอย่างก็จบ และชวนให้ไปเอาเงินที่เสกคืน พอไม่ว่าทางไหนก็เสี่ยงตุยอยู่ดี ให้เพชรไปหาวอดก้าให้เจอและพาไปที่รังของเสก เขาจะไปรออยู่ที่นั่น เพชรก็ถึงกับเครียดว่าจะไปหาตัววอดก้าที่ไหน แต่อยู่ๆก็มีคนโทรเข้ามา วอดก้าโทรเข้ามาหาเพชรนั่นเอง เอาเบอร์มาจากไหนไม่รู้ไวจริง ๆ เพชรได้ทีก็นัดให้วอดก้ามาเจอ ตัดมาที่รังของเสก โตมาถึงก็เข้าไปบอกว่าเจ้าของเงินตัวจริงมาทวงเงินคืน เจ้าของเงินเป็นเจ้าพ่อ ถ้าไม่อยากตุยให้เอาเงินไปคืน มันกำลังมาที่นี่ เสกได้ยินแบบนั้นก็เข้าไปซัดโตใหญ่ ที่จะพาวอดก้ามาที่นี่ เสกว่าไม่เคยมีใครกล้ามาหาเรื่องเขาถึงถิ่น พร้อมกับสั่งให้ลูกน้องไปตามลูกกระจอกที่ซอย7มา โตที่โดนซัดก็ได้แต่นั่งหายใจแหกๆ สักพักวอดก้าเพชรเข็มก็มาถึง เพชรต่อรองกับวอดก้าว่าถ้าตกลงกับพวกเสกได้ต้องเลิกยุ่งกับพวกเขา ทั้ง3คนพากันเดินเข้าไป ไปถึงก็เห็นโตโดนจับเป็นตัวประกันอยู่ เสกเข้าไปหาวอดก้าแบบไม่กลัวอะไรเลย ถามเพชรว่าพาวอดก้ามาที่นี่ทำไม พูดจบก็ลั่นไกใส่เพชรทันทีวอดก้าเลยเข้าไปจัดการกับเสก และสุดท้ายก็เป็นฝ่ายของเสกที่แพ้ไป เขาโดนไฟลามเหมือนกับกำนันหมูเลย ลูกกระจอกหลายคนเรียกได้ว่า10-1ก็เอาวอดก้าไม่อยู่ เข็มกับโตก็รีบไปหาที่หลบ ทั้งคู่ก็ได้แต่นั่งกลัวจนตัวสั่น พอโตได้สติก็เดินดุ่มๆออกไปลั่นไกใส่ทีละคน จนถึงวอดก้าวอดก้ากำลังจะจัดการกับโต เข็มก็วิ่งออกมา แล้วเอาเข็มฉีดยาขู่ให้วอดก้าหยุด บอกวอดก้าว่าถ้าอยากได้เงินก็เอาไปเลย เธอไม่ได้อยากได้และก็หันไปถามโตว่าไม่อยากได้เหมือนกันใช่ไหม แต่โตก็ไม่ตอบเพราะเขาอยากได้เงินไปให้ลูก เขาบอกแค่ว่าเขาทำเพื่อลูก วอดก้าก็หัวเราะบอกว่าทำเพื่อลูก อ้างกันจังเลยประโยคนี้ พูดออกมาแล้วทุกอย่างจะถูกต้องเลยใช่ไหม เข็มที่ฟังอยู่ก็บอกให้วอดก้าหยุด ให้เอาเงินไปแล้วไม่ต้องมายุ่งกันอีก เธอไม่ได้อยากจะจัดการวอดก้า แต่เธอก็ไม่ได้อยากกลัววอดก้าไปตลอดชีวิต วอดก้าก็เลยยอมหยุดและหยิบเงินก่อนจะเดินออกไป โตก็ตามออกไปจะจัดการวอดก้า แต่ลูกดันหมดซะงั้น เข็มเลยโมโหตบหน้าโตไปหนึ่งที ทันใดนั้นเองวอดก้าก็โดนลูกน้องของกำนันหมู ตามมาลัวใส่ถึงที่จนตุย โตรีบเข้าไปเอาเงินตรงนั้น และเขาก็แบ่งเงินให้เข็มส่วนหนึ่ง แต่เข็มก็ไม่ยอมรับ โตเลยวางไว้ที่พื้นก่อนจะเดินกลับออกไป หลังจากนั้นโตก็เอาเงินที่เหลือไปใส่บัญชีของพี่เชนเอาไว้ และตัวเขาเองก็ไปมอบตัวกับตำรวจ โดยบอกกับตำรวจว่ากลุ่มคนร้ายตามมาเอาเงินคืนไปหมดแล้ว ทั้งหมดน่าจะเกี่ยวข้องกับกำนันหมู เรื่องย้อนกลับไปที่ตอนป้าจิตทำงานอยู่กับกำนันหมู กำนันหมูเอาบัตรป้าจิตไปเปิดบัญชี และป้าจิตก็ขโมยเงินไปจริงๆป้าจิตหนีหัวซุกหัวซุนมาที่บ้านหลังหนึ่งเปิดบัญชีใหม่เอาเงินทั้งหมดไว้ในบัญชีนั้นวันหนึ่งป้าจิตโทรหาเข็มและจะให้เงินก้อนนั้นแต่เข็มก็ไม่รับบอกว่าแม่เธอตุยไปนานแล้วแล้ววันหนึ่งได้มีคนเข้ามาปล้นในบ้านป้าจิตและเจอป้าจิตนอนตุยอยู่คนคนนั้นก็คือเพชรนั่นเองที่มาเจอป้าจิตเป็นคนแรกช่วงนั้นเขาไปตะเวนขโมยของตามบ้านคนอื่นเพื่อเอาเงินไปใช้หนี้และจุดจบของเพชรก็มาตุยอยู่ที่รังของเสกกลับมาที่ร่างของวุฒิตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ส่วนโตที่อยู่ในเรือนจำเขาดีใจที่ทำเพื่อลูกและเมียของเขาแต่แล้ววันหนึ่งเขาก็โดนลูกกระจอกของเสกตามมาแก้แค้นให้กับลูกพี่จนโตเดสมอลเล่คาเรือนจำไปโดยที่เงินทั้งหมดตอนนี้กลับเข้าไปอยู่ในบัญชีที่ไม่มีการเคลื่อนไหวแบบเดิมแต่อยู่ในชื่อของพี่เชนจบลงไปแล้วสำหรับลักกันวันตายเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย